อ่า ใครที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่เคยปักตะกร้าในคอม บางทีบอตไปรันแล้วปักตะกร้า โพสต์ไปแล้วแต่ปักตะกร้าไม่ติด อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองเช็กก่อนนะครับว่ามันมี มันติดยืนยันอะไรหรือเปล่า บอตมันเลยปักไม่ได้ ก็แนะนำให้ลองกดเข้าไปที่ ที่ ที่ TikTok อ่า ที่บอตมันเข้าไปปักเนี่ยแหละครับ ก็คือเว็บนี้เนาะ TikTok slash TikTok Studio นะครับ มันก็คือหน้านี้ แล้วเรากดบวกซ้ายมืออัปโหลดไปได้เลยครับ ปุ่มแดงๆ เราลองทำหน้าที่แทนบอตดูก่อนว่ามันติดอะไร อะ เราก็กด select video เลือกไปสัก หนึ่ง คลิปครับ ลองกดเลือกไปครับ อะ แล้วลองเลื่อนมาตรงนี้ครับ หรือมันมี Pop up อะไรเด้งขึ้นมาไหม ถ้ามีให้เรากดยืนยันโอเคไปได้เลยนะครับ มันจะได้ เวลาบอตทำงานมันจะได้ลื่น ๆ นะ ไม่ติดอะไร หรือลองกดบวก Add Add Product อะไรอย่างงี้ครับ ลองกด Next ไป อ่า เลือก Product Next ไปครับ ลอง ลอง เนี่ยครับ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าปกติแล้วเนี่ย จะไม่ต้องไม่มีอะไรขึ้นมาบัง ถ้ามี Pop up อะไรเด้งขึ้นมาบังนะครับ มัน ก เรากดยืนยันให้มันไปได้เลย อ่า นี้เราก็กด Add ไปปกติ ก็ตรงเนี้ย ก็คือถ้าแบบเนี้ยก็คือไม่มีอะไรแล้ว ถือว่าใช้งานได้ปกติครับ แต่ถ้ามันมี Pop up อะไรเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยม ๆ ขาว ๆ แล้วมันถามว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ให้เรากดตอบตกลงไปเลย Yes อะไร อันนี้ของผมมันไม่มีแล้ว เพราะว่าผมใช้มานานแล้วนะครับ ส่วนคนที่ใช้ครั้งแรกยังไม่เคยลงคลิปในคอมเลย ยังไม่เคยปักตะกร้าในคอม ส่วนใหญ่มันจะชอบมีนะ ให้เรากดยืนยันไปก่อน ทีนี้เราก็กดย้อนกลับไปได้เลย อ่า เราก็ เราอาจจะไม่โพสต์อันนี้ อาจจะ save draft หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วก็ discard ออกไปก่อน ทีเนี้ยครับ พอบอตมันมาทำงานปุ๊บ มันก็จะไม่ติดยืนยันอะไรแล้ว เพราะว่าเรายืนยันไปให้หมดแล้วเนาะครั้งแรก ทีนี้มันก็จะทำงานได้ปกติ อืม เราก็พยายามลอง ลองกดเข้ามาดูเองก่อนนะครับ ใครที่มีปัญหาบอตโพสต์ให้แต่ตะกร้าไม่ติดนะครับ ส่วนปัญหาตะกร้าไม่ติดมันก็ยังมีอีก สองถึงสาม ปัญหาด้วยกันนะ อันนี้คือแค่ปัญหาแรกนะครับ ปัญหาที่ สอง ปัญหาที่ สาม ก็คือ หนึ่ง ภาษา ภาษาเนี่ย TikTok ของเราอะยังเป็นภาษาไทยอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนี่ย ข้างหน้าเลยยังเป็นไทยอยู่ ให้ไป ไปดูคลิปที่ผมสอนเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็ สอง อ่า ตะกร้าที่เราปักเนี่ย ที่เราปักเมื่อกี้ ตอนที่เราเลือกตะกร้า มีอักขระพิเศษอะไรบางอย่างทำให้ปักตะกร้าไม่ได้ อ่า เวลามันปักปุ๊บมันจะแดง มันจะขึ้นเป็นสีแดง ๆ ตรงเนี้ยครับ ให้เราลองปักเองดูก่อน แล้วลองโพสต์ดูว่ามันอนุญาตให้โพสต์ไหม เออ ไอ้ตะกร้าเนี้ย มันขึ้นแดง ๆ ไหม ถ้ามันขึ้นแดง ๆ อะ อย่างเช่น พอเรา เรากดใช่ไหม เนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นตรงเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยมันปักไม่ได้ มันจะขึ้นแดง ๆ ครับ เวลาเรากดยืนยันนะ กด เวลาบอตมันยืนยันแล้วมันจะขึ้นแดง ๆ ตรงนี้ ให้เรา แสดงว่าตะกร้าเนี้ยปักไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ก่อนในส่วนของพวกตัวอักษร ผมอาจจะให้บอตมันมาแก้ตรงนี้ เออ ให้มันลบแล้วพิมพ์ใหม่ อาจจะใช้เป็น อาจจะให้มันพิมพ์แบบเดียวกันกับแฮชแท็กเลยก็ได้ อืม อันนี้เดี๋ยวผมต้องแก้ก่อนในกรณีที่ตะกร้าเป็นอักขระพิเศษไม่ยอมให้โพสต์อะไรเงี้ยครับ มันจะมีอักขระอักขระบางอย่างนะ อย่างเช่นพวกคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันห้ามปักไปอยู่ในชื่อตะกร้านะคำว่าเปอร์เซ็นต์คำว่าอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว อืม อันนี้ก็มีปัญหาที่ปัญหาที่สามนะครับ ก็ลองหลีกเลี่ยงไปใช้ตะกร้าอื่น ตะกร้าที่ไม่มีอักขระแปลกๆนะครับ พวกเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเงี้ย โอเคครับ ประมาณนี้เลย ประมาณสามปัญหาหลักที่ทำให้บอทปักตะกร้าไม่ได้นะครับ ลองไปเช็คกันดู โอเคครับ